คนก็ดีใจมากนะคะดีใจด้วยกับแม่เชฟนะคะแม่เชฟ ได้บุญเยอะๆนะคะขอให้แม่เชฟสุขภาพแข็งแรง เลยครับ ဟုတ်ကျေးဇူးပါ ของ ปูอลาสก้าเชียงดาว kingcrab ก็มาช่วยเหลือเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็น3ชั้น2ชั้นนี่จะลงไปแล้ว ลงไปข้างล่างแล้วครับ อันนี้เขากำลังมาช่วยเหลือ ไม่ใช่ค่ะอาหารช่วยบริจาคทุกอย่างแล้วครับทุกอย่างแล้วครับขอบคุณแม่เชฟมากๆเลยครับทุกหน่วยกู้ภัยอาหาร ช่วยไว้ น้ำเต็มทุกอย่างแล้วครับอาหาร
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้แม่เชฟก็มาอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ และก็นายช่างต่างๆ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านเนาะในเรื่องของการสร้างองค์พระในวัดไทย กับการนมัสการพระคุณเจ้าเนาะ
วัดทุ่งล้อม
วัดทุ่งล้อมเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่เชฟนี่เอง แต่ว่าวัดนี้ ไอ้ผู้หมวดอันนี้มันล้างมาเป็นกี่ปีแล้วเป็นร้อยปีป่ะ
ถามหลวงพ่อนี่
100 กว่าปีครับ
100 กว่าปี
ร้อยกว่าปีอีกกว่าอีกเท่าไหร่นี่ไม่รู้เนาะเพราะเราเกิดมาเราก็เจอแล้วเนาะ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วนะแล้วก็ ทางหมู่บ้านของเราแล้วก็ไอ้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่ามันรกร้างจะมาบูรณะเพื่อ ก็ ยังไงอะรักษาไว้เนาะเพื่อดำรงพระศาสนาต่อไป ไม่ใช่ก็ เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการที่จะฟื้นฟูที่ตรงนี้ไม่ใช่ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกๆบุญที่ทุกท่านอุดหนุน อัญมณีของ kingcrab นะคะขออนุโมทนาทุกๆบุญเนาะที่เราได้สร้างได้ร่วมกันทำกับทุกท่านทุกคนขอให้ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆทุกเจ้าปั่นปอนหน่อยทุกเจ้า อวยพรหน่อยเจ้า
ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์ <coughs> ผิวพรรณผ่องใสมีแต่ความสุขความเจริญสืบไปตลอดกาลเทอญ
สาธุ